โอเคครับผมวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาลุมเกี่ยวข้าวโพด บนภูเขานะประมาณ50กว่าไร่เลยคุณผู้ชมนะผม ไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับวิดีโอที่แล้วย้ายกันลำบากลำบนซะเหลือเกิน ไอ้บ้าเนี่ยย้ายกันละนาวย้ายจักจิบหาย เฮ้ยย้ายจัก นี่ ย้ายยากชิบหายเลยคุณผู้ชม จะไปย้ายอีกแล้วโอ้โหดูอันนี้ทำไมมันลอยอย่างนี้วะเนี่ยโอ้ ย้ายยากมาก ยากถึงยากที่สุด ขออนุญาตกางร่มนะเพราะว่าแดดค่อนข้างที่จะร้อนนะครับอันนี้เป็น ตู้แอร์นะครับอันนี้ผมหลงไปขายพ่วงมันโห แย่เลย <laughs> หลงขายพ่วงมันนะครับผมอีกหนึ่งคันก็อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ มาครับผมมาครับ นี่ ไปครับผมเดินหน้ากันเลยเดินหน้ากันเลย ไปครับไปครับไปครับ เกษตรพัฒนานะครับผมขออนุญาตกางร่มแล้วกันนะ นี่ เอาอันนี้ผมกางไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอาละ เดี๋ยวจะจัด3คันลุมกันเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะประชันกันไปเลย นี่มันเสียงเดียวกันหมดเลยวะ โอเค อันนี้ปานเจริญตู้แอร์นี่จะได้เปรียบหน่อยนะคุณผู้ชมครับมันแอร์มันเย็นนะครับผม แอร์มันเย็นครับผมเย็นดีครับผม วันนี้ไอ้หนุ่มปากแหลมครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ไอ้สามหนุ่มปากแหลมครับผม สามหนุ่มปากแหลมครับนี่แหลมปิดเลยนะครับผมวันนี้มาเกี่ยวข้าวโพดบนภูเขาเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมโอ้ย โอ้ ยเอ้าอย่าไปชนแบบนั้นดิน้อง มันต้องพูดคนนี้ดิโห ว่าไปเราไม่เคยลุมเกี่ยวข้าวโพดเลยนะเนี่ย เนาะคุณผู้ชมเนาะ จะว่าไปเนี่ยเนาะ ผมไม่เคยลุมเกี่ยวข้าวโพดเลยนะครับผม โอเคครับถอยครับถอยโอ้โห ไอ้หนุ่มปากแหลมต้องสามหนุ่มครับผู้ชม ไอ้หนุ่มปากแหลมเราก็ยัดซูมนะก็ยัดซูมนะ ไอ้หนุ่มปากแหลมงั้นเหรอ ไอ้หนุ่มปากแหลมงั้นเหรอจะสู้ไอ้หนุ่มหน้ามน ไปคนละเรื่องไปเลยนะผม ครับก็ว่ากันไปแล้วกันนะ ช่วงนี้ใกล้ถึงฤดูกาลเกี่ยวแล้วนะคุณผู้ชมครับแต่ปานเจริญมันสวยเนาะ เนี่ยมา ไป โวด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 โอ้โหมึงเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นๆโอ้โหพี่รีบไปไหนนี่พี่ โอ้โหมันปื๊ดไปเลยอ่ะ ค่อยๆไป ไอ้บ้าแล้วโอ้โหปลื้ดไปเลยอ่ะ สัก6สัก5ก็พอ อันนี้ก็ไป เฮ้ยเดี๋ยวผมมองว่า เดี๋ยวนะ ผมมองว่าเอางี้ดีกว่าโอ้โห ผมมองว่าเอางี้ดีกว่าผมมองว่าไปพร้อมกันดีกว่าเนาะคุณผู้ชม ว่าไหมผมมองว่า3คันวิ่งพร้อมกันน่าจะมันนะผมคิดว่านะ เอาความเร็วสัก6แล้วกันนะพร้อมๆกันเนาะ ความเร็วสัก6ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว พี่เกี่ยวอะไรของพี่เนี่ยพี่ ความเร็วสักประมาณ6นะครับผมประมาณนี้กำลังดีนะครับคุณผู้ชมครับ มา ปึ๊บ ไปคุณผู้ชมไป สักประมาณ6ความเร็วเท่าๆกันนะครับเราก็ จัดไปได้เลย จวดจานกระเทียมดองไปได้เลยฮ่าๆเดี๋ยววันนี้ ผมจะขับ คันนี้แล้วกันนะ ตัวตนที่แท้จริงนะผม <laughs> ตัวตนของคนจริงแล้วกันนะครับคุณผู้ชม มา สามหนุ่มสามเกิลไปกันเลยยูฮู ไปเลย ไป สามหนุ่มสามเกิลไปแล้วฮ่าฮ่า ไปเลยไปเลยนี่เลยโอ้โหฝุ่นตลบอบอวนเลยคุณผู้ชม โอ้โหเอาละครับไปครับจังหวะนี้ไปแล้วครับ ไปแล้วครับทุกคันคือความเร็วเท่ากันหมดนะคุณผู้ชม ทุกคันความเร็วเท่ากันหมดนะครับผมคุณผู้ชมครับ โอ้โหดูฝุ่นตลบอบอวนเลยครับคุณผู้ชมครับแม่ เป็นไปได้อย่างไรครับคุณผู้ชมครับโอ้โห โอ้โห เป็นไปได้ยังไงครับ เนี่ยครับโอ้โห พ่อหนุ่มสามหนุ่มนะครับแม่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้เลยครับโอ้โหดูฝุ่นตลบอบอวนอ่ะ เอ้ยโอ้โหขึ้นเนินขึ้นเนินขึ้นเขา ขึ้นเขาขึ้นเขา โอ้โหเกี่ยวขึ้นเขาอย่างนี้เลย เอาจะจอดทำไมน่ะ เกี่ยวขึ้นเขาอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ดูนะครับขึ้นเขาไปอย่างนี้เลยนี่ครับมันต้องไปด้วยกันครับทางเดียวกันไปด้วยกันครับผม ไปด้วยกันไปได้ไกลนะครับคุณผู้ชมครับแม่มันต้องไปด้วยกันนี้ครับผม ไปด้วยกันไปได้ไกลนะคุณผู้ชมครับ ปึ๊บมา ปึ๊บ ปึ๊บยังไงต่อพี่ แวบหมุนมาไม่เจอดิ <coughs> งงไหมหมุนมาไม่เจองงไหม งงเลยผมเป็นผมก็งงนะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ที่ว่ามันโอเคหรือเปล่า ตรงนี้ก็ ขอยัดบินนะมองไม่เห็นว่ะ <coughs> อ๋อ ตรงนี้ก็ต้องเก็บอ่ะคุณผู้ชม เนาะ ตรงนี้ก็ต้องเก็บเช่นกัน โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมดูกันเก็บพร้อมๆกันเลยมืด อันนี้มันทำไมมันมืดเร็วอย่างวะคุณผู้ชมผมงงมากเลยนะคือเวลามันเร่งเองอ่ะคุณผู้ชมมันเร่งเองอัตโนมัติอ่ะ มาเดี๋ยวมาจอดเรียงกันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม ปื๊บป้า เฮ้ยมันยังไม่ชนกันเลย มันยังไม่โดนกันเลยเนี่ยโอ้อะไรของมันวะเนี่ย คือมันต้องให้ อันแรกไปก่อนนะมันถึงจะรู้นะครับ มันต้องให้อันแรกไปก่อนมันถึงจะรู้ว่าอันที่สองมันต้องอยู่แถวไหน <coughs> ถอย ลุมไปเลยลุมไปเลย พอเรารู้อันที่สองแล้วใช่ไหม พอเรารู้อันที่สองแล้วปุ๊บเราก็หยุดไว้ พอเรารู้อันที่สองปุ๊บเราก็จองตรงนี้ไว้ใช่ไหม นี่จองไว้จองไว้ นี่ครับ จากนั้นเราก็ไปเอาคันที่สามมาคันที่สามอยู่ไหนล่ะ โอ้ยคันที่สามอยู่ตรงนี้ คันที่สามอยู่ตรงนี้นะครับผม คันที่สามอยู่ตรงไหนลอยนะครับผม โอเคเดี๋ยวเกี่ยวไปเลยเกี่ยวไปเลยฮ่าฮ่าฮ่า เกี่ยวไปเลย มาไป เฮ้ย ไปไปผมตามไปพี่ผมตามไป โอ้ยเอียงจังวะคุณผู้ชม ทำไมมันเอียงอย่างเงี้ย เอียงจัดเลยอ่ะเนาะ โอ้โหดูฝุ่น เอียงจัดเลยอ่ะ อันนี้เป็นภาพจากโดรนนะครับผมโอ้เอียงจัดเลยคุณผู้ชม โอ้เอียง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  เฮ้ยไอ้นั้นมันเร็วกว่าเพื่อนว่ะคุณผู้ชม ไอ้นั่นเร็วกว่าเพื่อนเดี๋ยว ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่เร็วกว่าเพื่อนเลยลูกพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ ค่อยๆตามกันไปพี่ค่อยๆตามกันไปลูกพี่นะผม <coughs> นี่โอ้โห เฮ้ยไม่ใช่ โอ้โหมันต้องพ้นคนนี้นี่โอ้โหดูฝุ่นตลบอบอวนเลยคุณผู้ชม ว้าวสามหนุ่มสามเกลอครับผม โอ้โหสามหนุ่มลุม สามสิงครับคุณผู้ชมครับแม่ เราได้สามสิงนะครับผมเนี่ยครับแม่ เอาละหมดแล้วหมดแล้ว อ้าวผมขับเจ้าช้างเหรอตอนนี้ มานี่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 มันยังเหลืออีก เอาเฮ้ยเดี๋ยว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 พี่ปานพี่ปานพี่ปาน นี่อ๋อมันยังเหลืออีกอ๋อตรงนี้อีกแถวหนึ่งโอ้ยรอบเดียวก็หมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ผมเก็บขอยัดเก็บตรงนี้ก่อนเลยละกันเนาะ ขอยัดเก็บตรงนี้เลยละกัน รอบเดียวก็น่าจะหมดครับผม โอ้โหข้าวโพดเกี่ยวข้าวโพดแบบรวดเร็วอ่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมอยากดูในฟาร์ม22ป่ะลุมอ่ะ แบบลุมจุงจัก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 อ่ะโอ้โหอันนั้นแบบ สมจริงนะในฟาร์ม22มันสมจริงนะ อ๋อสมจริงกว่าฟาร์ม19อีก เนี่ยฟาร์ม19มันแค่ย่อตัวลงใช่ไหมไอตัวนั้นอ่ะมันจะดึงแบบกระชากบึกบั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 กเข้าไปเลยนะครับผม ครับ ไปครับป้า มาเนี่ย เดี๋ยวพี่นำเองทีนี้ เดี๋ยวพี่นำเองเดี๋ยวพี่นำเอง อ๋อเต็มกันยังเนี่ยเต็มกันยังถ้าเต็มแล้วก็มาเทได้นะครับ เต็มแล้วก็มาเทได้นะครับ โอ้โหวุ่นวายจัดคุณผู้ชมวุ่นวายจัด หมุนจะ นี่หมุนเลยหมุนเลย โอ้โหอันนี้มันเหลือแถวเดียวเองว่ะคุณผู้ชม เหลือแถวเดียวเองว่ะ ปึ๊บเนี่ยมันแถวเดียวเองเนี่ยมันต้องมาเริ่มจากตรงไหนหรอเริ่มจากตรงนี้เลย ต้องเริ่มจากตรงนี้ว่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขออนุญาตบินดูก่อนแล้วกันนะว่ามันต้องคนเริ่มจากตรงไหนวะ อ๋อเริ่มจากตรงนี้แหละถูกละ ไหนดูดิ เอ้ยมันรถเยอะจังวะ ไป เวลาเดินเราก็เกี่ยวไปด้วยนะผมอย่าเดินไปตัวเปล่านะคุณผู้ชมเนาะ โอ้แดดร้อนจัดๆเลยคุณผู้ชมครับ เวลาเดินเราก็เดินไปด้วยเอ้ยเดินไปด้วยเกี่ยวไปด้วยนะโอ้แดดร้อนจริงครับ เอ้ยโห อ๋อคันโอ้โหไอ้ปานเจริญน่าจะ เย็นชิวเลยเนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวไปเอาอีกหนึ่งคันมาก่อนอีกหนึ่งคันมาก่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น ปึ๊บ เดี๋ยวเราต้องเกี่ยวไปด้วยอ่ะคุณผู้ชม ภูเขาลูกนี้มัน ภูเขาโพดแบบสวยมากอ่ะ ครับทำข้าวโพดครับผมเขาทำข้าวโพดเนาะ นู่นนะมีรางรถไฟ อยู่ข้างล่างด้วยนะครับผม เอาละครับผม ตอนนี้เราก็ นี่ ไป อันนี้เราก็ โอ้โหมึงจะเด้งดึงทำไมเนี่ย มีการเด้งดึง โอเคเราก็ตามตูดเข้าไปเช่นเคยนะครับผม ปึ๊บเอาละไป ไปครับป้าโอ้โหทำไมเขาเร็วจังวะเนี่ย เฮ้ยพี่ปานพี่เร็วจังวะเนี่ยเดี๋ยว ปานเฮ้ยโอ้โหก็ว่าปานแม่งเร็วจัดเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวปานรอเขาหน่อยดิปานเอาแล้วบักฮาน่ะคือประมาณนั้นโอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่ไม่มาด้วยกับเขาอ่ะ เดี๋ยว ปานรอเขาก่อนพี่ปาน หนุ่มบ่าวสาวปานนะครับผม ปานรอเขาก่อนปานพี่ปานรอเขาก่อน รอก่อนรอคันหลังก่อนโอ้โหถ้าคันหลังอะไรเกาอ่ะ อ้าวมาแล้วครับมาแล้วไปเลยครับยาวเลยครับยาวเลยยาวเลย โอ้เขาพูดหนาตึ๊บเลย ตามมาครับตามมา ตามครับตามไปเลยครับไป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  ไปเลยครับไปเลยไอ้ความเร็ว4เอาเป็นสัก6แล้วกันเนาะ เนี่ยไปครับไปไปไปยาวครับยาว โอ้ โหโห มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ครับไอ้โอ้โห สูดลมเอาฝุ่นไอฝุ่น มันเอียงจัดเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะ มันเอียงนะผมสายตาเราเนี่ย ขนานกับพื้นโลกนะผม แต่ว่าใน พื้นที่ของเราที่เรายืนอยู่เนี่ยมันเอียงครับผม มันเอียงจัดเลยครับ เอาไอ้บักฮาเนี่ยแม่อุ้ยไม่ใช่ บักฮาเนี่ยมันมาดับเครื่องไอ้หนัง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่อย่าดับเครื่องดิพี่ เอาละ จอดประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ มาครับมาครับมา โอเคคนดูเดี๋ยววิดีโอนี้ปิดไว้เพียงประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับวิดีโอนี้ พี่จอดพี่เดี๋ยวไปกินข้าวนะผมเจ้าของที่เขาโทรสั่งแล้วโทรเรียกแล้วนะครับผม เจอกันใหม่ครับวิดีโอหน้าสำหรับวิดีโอนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับผมนะ อยากให้ลุมอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับผม สำหรับงานลุมเกี่ยวนะครับเดี๋ยว เดือนหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชมจะเปิดฤดูกาลนะตั้งแต่วันที่1เลยนะครับผม เจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ